ทีนี้นะครับลูกครับ ในการที่ลูกจะพิจารณาว่าโครงสร้างแบบไหนเหมาะสมที่สุดสำหรับสารอะไรก็ตาม เราจะพิจารณาจาก ค่าค่าหนึ่งเราเรียกว่า formal charge นะครับ formal charge หรือประจุ formal นะครับ แต่ครูเรียกขออนุญาตเรียกทับศัพท์เป็น formal charge ครูใช้สัญลักษณ์ย่อเป็น FC แล้วกันนะครับนี่นะครับ โดยนิยามแล้วครับ formal charge นะครับลูกครับหาจากอะไรครับ ให้ลูกเอา valence electron ของธาตุองค์ประกอบนะครับ เอา valence electron ของธาตุก็คือตรงเนี้ย อย่างเช่นก็เอา valence electron ของออกซิเจนอย่างเงี้ยครับ valence electron ของซัลเฟอร์ดูทีละตัวนะ เวลาพิจารณา formal charge เราจะดูทีละตัวทีละธาตุนะครับ จากนั้นลบด้วยนะครับเศษ1ส่วน2 bond pair ก็คือเอาอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะมาน่ะหาร 2 เพราะมันอยู่เป็นคู่ใช่ไหมก็หาร 2 เข้าไป แล้วก็ลบด้วยอิเล็กตรอน นะครับคู่โดดเดี่ยว lone pair อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนี่ไม่ต้องหาร 2 แต่อิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะหาร 2 หาร 2 เพราะว่าจริงๆอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะเนี่ยอย่างเช่นอย่างที่ครูบอกมีอะตอม A กับอะตอม B ถูกไหมหมายความว่าอิเล็กตรอนตัวหนึ่งเป็นของ A อีกตัวหนึ่งเป็นของ B เพราะนั้นลูกก็ต้องหาร 2 ไป เพื่อที่ลูกจะได้ดูว่า ล้อมรอบ A เนี่ยมีอิเล็กตรอนของมันจริงๆเท่าไหร่โอเคปะอ่ะแล้วมันอาจจะมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอย่างเงี้ยอยู่โอเคไหม อ่ะถ้าลูกงงไม่ต้องกลัวครับครูมีเทคนิค ซึ่งเทคนิคนี้ก็คืออันเดียวกับนิยาม อันนี้คือเป็นนิยามเฉยๆแต่เทคนิคครูคืออย่างนี้ครับ หลักการครูการหา formal charge ให้ลูกเอา valence electron เป็นตัวตั้ง ลบด้วยขีด แล้วก็ลบด้วยจุดที่ล้อมรอบอะตอมนั้นๆ โอเคไหม เอาใหม่นะ อีกรอบนะ เอา valence ลบขีดลบจุด ลูกๆก็จะได้ formal charge ทันที โอเคไหมครับครูยกตัวอย่างเช่น มายกตัวอย่างเช่นซัลเฟอร์ไดออกไซด์ตัวเนี้ยคุณครูเขียนโครงสร้างให้ลูก 3 โครงสร้าง แต่ครูอยากรู้ว่าโครงสร้างไหนจะเหมาะสมที่สุด อันดับแรกลูกต้องคำนวณ formal charge ก่อน วิธีการคำนวณ formal charge ครับลูกครับ หลักการก็คือทำไงนะ ดูทีละอะตอม เช่นอะตอมออกซิเจนด้านซ้าย ซัลเฟอร์ แล้วก็อะตอมออกซิเจนด้านขวา เวลาลูกดูก็ดู formal charge ของทีละอะตอมเลยนะครับ หลักการหา formal charge อีกรอบหนึ่งครับ หามาจากไหนนะ ทบทวน formal charge เอา valence ลบ ขีด ลบ จุด นะครับ formal charge valence ลบขีดลบจุดท่องแล้วนะ อ่ะ ดูเลยครับ ออกซิเจนมีนะครับ ปกติลูกก็ต้องเวลาคำว่า valence electron ก็คือลูกต้องรู้นะว่าออกซิเจนมี valence electron ปกติกี่ตัว โอเคเปล่าอ่ะ อย่างออกซิเจนหมู่6 valence electron เป็นเท่าไหร่ลูก valence electron ของออกซิเจนด้านซ้ายแล้วกันนะ อันนี้เป็นด้านซ้าย ออกซิเจนด้านซ้าย อ่ะ formal charge ของออกซิเจน เป็นเท่าไหร่ครับ เวเลนซ์อิเล็กตรอนของออกซิเจนเป็นเท่าไหร่ลูกเป็น6ถูกไหมครับแล้วมันมีกี่ขีดครับออกซิเจนด้านซ้ายดูเฉพาะด้านซ้ายนะครับมีกี่ขีดครับ1ขีดลูกก็ลบ1แล้วมีกี่จุดครับล้อมรอบมันเนี่ยมีกี่จุดลูกนับ1 2 3 4 5 6 6จุดลบกันได้เท่าไหร่ครับ6ลบ6เหลือ0ลบ1 0ลบ1ก็ได้ลบอะไรลูกลบ1โอเคเปล่าเพราะนั้น formal charge ของออกซิเจนตัวนี้ครับ ก็ได้เป็นเท่าไหร่นั่นเองลบ1นั่นเอง โอเคนะ จากนั้นลูกดูอะตอมตรงกลางครับซัลเฟอร์ formal charge ของซัลเฟอร์ เป็นเท่าไหร่ครับซัลเฟอร์ก็หมู่ไหนครับหมู่6ก็เอาเวเลนซ์อิเล็กตรอนตั้งลบขีดกี่ขีดครับ รอบๆซัลเฟอร์มีกี่ขีดครับลูกครับ2ขีดลูกก็ลบ2ลบจุดแล้วจุดของซัลเฟอร์มีกี่จุดนะ2จุดลูกก็เอาจุดมาลบโอเคเปล่าง่ายๆนะครับ6ลบ2ลบ2เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ2แสดงว่า formal charge ของซัลเฟอร์นะครับเป็นเท่าไหร่นั่นเองเป็น2หรือบางทีเราเขียนเป็นบวก2ก็ได้เพื่อแสดงเป็นประจุของมันอย่างเงี้ย โอเคไหมครับจากนั้นออกซิเจนด้านขวาลูกสังเกตออกซิเจนด้านขวาก็เหมือนด้านซ้ายเลยใช่ไหมฮะเพราะนั้น formal charge ก็เท่ากันเป็นลบ1เหมือนกัน ก็คือมีเวเลนซ์อิเล็กตรอน6ลบขีดก็มี1ขีดลบจุดก็มี6จุดถูกไหมครับลบไปก็ได้ลบ1เหมือนกันอย่างเงี้ยโอเคไหมอันนี้คือวิธีการหา formal charge นะครับ โอเคนะลูกนะ ทีนี้ครับต่อไปคุณครูจะสอนให้ลูกคิดในใจแล้วนะครับวิธีการหา formal charge อย่างออกซิเจนด้านซ้ายตัวเนี้ย เวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็นเท่าไหร่ครับลูกครับเป็น6หรือว่าทำให้ดูอีกอันนึงก็ได้อะ FC ออกซิเจนทางด้านซ้ายนะครับ เท่าไหร่นะ เวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็น6ลบขีดกี่ขีดครับ2ขีดถูกไหมเนี่ยล้อมรอบมันมี2ขีดก็ลบ2แล้วมีกี่จุดครับ4จุดก็ลบ4เพราะนั้น formal charge เป็น0นั่นเอง เป็น0นั่นเองโอเคเปล่า จากนั้นซัลเฟอร์ตรงกลาง formal charge ของซัลเฟอร์ตรงกลาง ซัลเฟอร์ก็หมู่6เวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็น6มีกี่ขีดครับนับเลย3ขีด ก็ลบ3มีกี่จุดครับ2จุดก็ลบ2 6ลบ3ลบ2เหลือ1ก็คือบวก1นั่นเอง โอเคไหม ส่วนออกซิเจนด้านนี้ครับ ด้านขวา right นะครับออกซิเจนด้านขวาเป็นเท่าไหร่ครับ มี6เหมือนกัน ลบขีดกี่ขีด1ขีดกี่จุดนับ6จุดลบไปเหลือ ได้ลบ1นะครับ โอเคไหมลูกวิธีการคำนวณ formal charge ต่อไปคุณจะสอนลูกเนี่ยคำนวณในใจหมดเลยนะ เราจะไม่แสดงวิธีทำแบบนี้ละทีนี้มาดูโครงสร้าง C ออกซิเจนนี่เป็นเท่าไหร่ครับ มีเวเลนซ์อิเล็กตรอน6ถูกไหมครับ6ลบขีด ไป2ขีดลบจุดกี่จุด4จุดก็6ลบ6เหลือ0 หรือลูกง่ายๆลูกนับอย่างนี้เลยนะเวลานับนะ1 2ขีดก็นับไปด้วย3 4 5 6เอ้ยมี2ขีดกับ4จุดก็เป็น6ก็เอาเวเลนซ์อิเล็กตรอนมาลบ6ก็เป็น0โอเคเปล่า ทีนี้มาดูซัลเฟอร์ก็เหมือนกันครับลูกนับเลยขีด1 2นับขีดนับจุดแล้วเอาไปลบเวเลนซ์อิเล็กตรอนเลยโอเคปะถ้าจะคิดเร็วๆเลยนะเอาเวเลนซ์อิเล็กตรอนตั้งแล้วก็นับสิ่งที่มันอยู่ล้อมรอบมันเนี่ย มีกี่ขีดมีกี่จุดแล้วเอาไปลบเวเลนซ์อิเล็กตรอนจะได้เลยทันที ลูกดูซัลเฟอร์ครับซัลเฟอร์มีกี่ขีดนับเลย1 2 3 4อีก2จุดก็เป็น5และ6โอเคปะแสดงว่ามีขีดมีจุดทั้งหมดเท่าไหร่6และเวเลนซ์อิเล็กตรอนก็เป็นเท่าไหร่ด้วย6ก็6ลบ6ได้อะไรครับลูกครับ6ลบ6ก็ได้อะไรครับเกรดของลูก เก่งมากเลย0นะครับ เข้าใจว่า ต่อมาออกซิเจนด้านนี้ก็เหมือนกันครับลูกครับ โทษทีนะเริ่มเป็นหวัดออกซิเจนด้านนี้ก็เหมือนกันนับขีดนับจุดครับได้เท่าไหร่รวมกัน1 2 3 4 5และ6เวเลนซ์อิเล็กตรอนของออกซิเจนก็เป็น6 6ลบ6ก็เป็น0โอเคไหมลูกง่ายๆอย่างนี้นะ โอเคว่า นะครับ พอคำนวณได้แล้วนะ ทีนี้ลูกครับลองคำนวณ formal charge ของตัวนี้ดูนะ คุณครูจะให้ลูกคำนวณ formal charge ตัวนี้ดู เริ่มเงียบนะเริ่มเงียบนะอย่าหาวนะไม่ใช่ว่าครูเงียบปุ๊บหาวเลยค่ะไม่เอานะครับนะ ลูกคำนวณ formal charge ครับคิดในใจเร็วๆพร้อมๆกันเลยนะครับอันดับแรกดูอันไหนก่อนออกซิเจนตรงนี้ก่อนสังเกตว่าออกซิเจนตรงนี้กับตรงนี้เหมือนกันถ้า formal charge ตรงนี้อะตอมซ้ายได้เท่าไหร่อะตอมขวาได้เท่านั้นเพราะมันเหมือนกันถูกไหม ลูกดูครับลูกก็นับจุดนับขีดรวมกันแล้วก็ไปลบด้วยเวเลนซ์ออกซิเจนก็หมู่6ถูกไหมแล้วมีกี่อันเนี่ยนับสิ1 2 3 4 5 6และ7รวมกับขีดอีกหนึ่งเป็น7ใช่ไหมครับก็6ตั้งลบ7 6ลบ7ได้ลบอะไรลูกได้ลบ1อันนี้ก็เป็นลบ1โอเคปะอันนี้ก็ลบ1ด้วย โอเคไหมเพราะมันเหมือนกันเนาะจากนั้นออกซิเจนด้านบนกับด้านล่างก็เหมือนกันเพราะมันพันธะคู่เหมือนกันใช่ไหมจากนั้นลูกนับเลยครับนับขีดนับจุดรวมกันสิ1 2 3 4 5 6 6แล้วเวเลนซ์อิเล็กตรอนของออกซิเจนก็6 6ลบ6เหลือ0ครับด้านบน0ด้านล่างก็0โอเคเปล่า จากนั้นลูกดูครับนับขีดนับจุดของซัลเฟอร์ซัลเฟอร์ไม่มีจุดใช่ไหมมีแต่ขีดก็นับเลย1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6ก็มี6แล้วซัลเฟอร์ก็เวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็น6ก็6ลบ6เหลือ0นี่ไงนะครับวิธีการคำนวณในใจแบบเร็วๆนะครับสำหรับ formal charge โอเคนะครับ โอเคนะลูกนะ ทีนี้พอถ้าลูกหา formal charge เป็นแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าโครงสร้างไหนเหมาะสมให้ลูกพิจารณาหลัก3ข้อนี้นะครับหลัก3ข้อนี้ข้อที่1ครับเขาบอกว่าโมเลกุลอะไรก็ตามที่เป็นกลางก็คือโมเลกุลที่ไม่มีประจุนักเรียนครับตัวนี้มีประจุนะเพราะครูเขียนประจุมันเป็น2ลบอันนี้ครูยังไม่พิจารณาถึง คำว่าโมเลกุลเป็นกลางเช่นอะไรนี่ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นี่เห็นไหม N2O เนี่ยอันนี้คือโมเลกุลเป็นกลางก็คือโมเลกุลที่ไม่มีประจุอะไรเลยโอเคปะ เขาบอกว่าโมเลกุลที่เป็นกลางหรือไม่มีประจุเนี่ยให้เลือกโครงสร้างที่แต่ละธาตุเนี่ยนะครับหรือธาตุแต่ละชนิดเนี่ยมี formal charge เป็นศูนย์ ถ้ามันศูนย์ไม่ได้ก็คือมี formal charge ต่ำๆก็ได้นะ หรือ formal charge ต่ำๆก็คือใกล้ๆกับศูนย์อ่ะอาจจะเป็น-1หรือ+1อะไรเงี้ยนะครับ ถ้ามันศูนย์ไม่ได้หมดนะแต่ถ้า ธาตุตัวไหนก็ตามมันศูนย์หมดก็เลือกอันนั้นเลยเป็นโครงสร้างที่เหมาะสมที่สุดโอเคไหมครับกรณีโมเลกุลที่เป็นกลางนะครับ แต่ถ้าเป็นโมเลกุลที่มีประจุเช่นอย่างเงี้ย SO4 เห็นไหม S แล้วก็มี O4 นะครับตัวนี้คือ SO4 2ลบเห็นไหมมันมีประจุอยู่2ลบถ้ามีประจุผลรวม formal charge ต้องเท่ากับประจุ โอเคปะผลรวม formal charge ต้องเท่ากับประจุ และเหมือนกันครับ formal charge ของธาตุแต่ละชนิดที่ล้อมรอบควรจะต่ำๆควรจะต่ำๆหรือใกล้เคียงกับศูนย์จะยิ่งดีมากๆโอเคไหม แต่ทีนี้ถ้าการกระจายนะครับเขาบอกว่าโครงสร้างที่การกระจาย formal charge พอๆกัน ธาตุที่มี EN สูงหมายความว่าพอๆกันหมายความว่ามันต่ำพอๆกันอาจจะเป็น+1 -1อะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูเพิ่มเติมครับโดยดูว่าธาตุที่มีค่า EN สูง formal charge ควรจะเป็นลบ นะครับ EN สูง formal charge เป็นลบพูดง่ายๆ EN สูง1อิเล็กตรอนดีควรจะเป็นลบว่างั้นเถอะโอเคปะส่วนธาตุที่ EN ต่ำ formal charge ควรจะเป็นบวก เอายกตัวอย่างเช่นง่ายๆอย่างเงี้ยอย่างเช่น SO4 เนี่ยลูกดูออกซิเจนนะครับออกซิเจนนะครับเห็นไหมลูกสังเกตว่าการกระจาย formal charge เนี่ยใกล้ๆเคียงกัน ออกซิเจน มี EN สูงกว่าซัลเฟอร์เพราะนั้นประจุหรือ formal charge ของออกซิเจนควรจะเป็นลบ ส่วนซัลเฟอร์ควรจะเป็นบวกหรือไม่ก็ศูนย์โอเคปะ เข้าใจยัง นะครับเราจะใช้หลัก3ข้อนี้นะครับ โอเคนะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบครับลูกครับ